สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ยังอยู่กันที่ประเทศ Germany นะคะที่เมือง Wurzburg นะคะ แห่งแคว้นบาวาเรียค่ะ
ตอนนี้ข้างหลังนี่สวยจังเลยนะครับหม่าม้าค่ะ
ใช่ตรงนี้เป็นพระราชวังของ Wurzburg เลยค่ะ
โอ้ยถ้าเรามีบ้านขนาดนี้เราจะทำยังไงคะเนี่ย
รู้สึกเสียง ขายทิ้งอ่ะ
<laughs> เอาขายทิ้งเหรอหากันไม่เจอแน่นอนดูให้ดู เหรอขายทิ้งให้ครึ่งบ้านเหรอ
ไม่เอามาขอแบบบ้านตะโกนเรียกง่ายๆเดี๋ยวลูกหนีหายไปหมด
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะโอเคค่ะไป ตอนนี้มาดูที่แผนที่เขานะคะเมื่อกี้ตรงที่เรายืนตรงน้ำพุคือตรงนี้ ซึ่งเนี่ยวังก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ยเป็นตัว U นะตัว C ตัว U เนี่ยแต่ว่า เราคิดเราไปมาหลายที่แล้วอะแบบเบื่อๆเนาะก็เลยแบบเดินเล่นในสวนตรงนี้ดีกว่านี่สวนมันใหญ่ทีเดียวนะคะอ่ะไปตรงไหนก่อนดีอะ
ไปห้องน้ำก่อน
ไปห้องน้ำก่อน ห้องน้ำในสวนจะมีเหรอคะ งั้นต้องไปคาเฟ่แล้วล่ะตรงนู้นล่ะ
ต้องมีสิ
โอ้โหนี่ตอนนี้ประตูสวนอลังการมาก โอ้โหดูสิ แค่ทางเข้าสวนเนี่ย เอากายวิ่งไปแล้ว ตอนนี้แม่แอน กับน้องเกรซเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ นำหน้าไปก่อนน้องกายวิ่งไป speed ทันแล้วด้วยอ่ะ แล้วทำไมสองแม่ลูกยังอยู่ตรงนั้นอยู่วะ ฮะ ยังไงทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะแอน ไม่เจอห้องน้ำอีก อุ้ยแต่นี่สวนนี่สวยมากเลยนะเนี่ย โอ้โหเนี่ย และช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยตรงกับเดือ
สิ
นตุลาคมนะคะ
มันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
โอ้มันใบไม้มันแดงไปหมดเลยมันสวยงามนะฮะมา
มันจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วง
ตอนนี้ก็ออทัมค่ะ
ใบไม้ก่อนจะร่วงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นแดง
นี่ นี่ย้อนแสงนิดๆนะมีลำไรลำไรโอ้โหอย่างกับในหนังนะโอ้โรแมนติกมากเลยตอนนี้พระเอกกับนางเอกมองตากันค่ะ มองตากันนะ
เห็นเหรอใส่แว่นอยู่ เอาใหม่
<laughs> มองตากันค่ะ กระพริบตานิดนึงค่ะพริบตาปิ๊งปิ๊งโอ้ตกหลุมรักค่ะ <laughs> ไอ้ต้นไม้นี้สวยจังเลยดูดิทำเป็นแบบสามไอ้ทรงกรวยเข้าไปเลยอ่ะ
เป็นแบบแห้งมากเลยนะ ใช่คือมันเหมือนของปลอมมากเลยนะ
เฮ้ยมันสวยมากเลยนะ ดูน่ากินอ่ะ
เฮ้ย นี่ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวพระราชวังนะคะ
อย่างนี้เลย
นี่เลย คนฝรั่งนะเขาก็จะชอบมาเที่ยวสวนเที่ยวพระราชวังอะไรแบบนี้ เขามาแบบเก็บเกี่ยวประวัติศาสตร์ได้เยอะมากตั้งใจฟังเกสล่ะตั้งใจฟังเปล่า มีน้ำพุอยู่จึงหนึ่งค่ะ นี่อันนี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้ามาช่วงที่เป็นแบบหน้า ฤดูใบไม้ผลินั้นดอกไม้ก็คงจะสวยมากๆมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เห็นพระราชวังแบบ
พระราชวังนะพระราชวังอันนี้เนี่ย
ตรงๆ
สร้างถึง 24 ปีในตัวข้างนอกนะ
โอ้
รวมทั้งตกแต่งภายในใช้เวลารวมแล้ว 60 ปี
<gasps> สุดยอดนานก็สมควรจะนานหรอกเพราะว่าพระราชวังตกแต่งอ่ะมันก็จะไม่ได้เหมือนแบบการตกแต่งปกติทั่วไปเนาะ
ซึ่ง
เขาต้องสรรหาของฮารุฮารามีภาพวาดอะไรอย่างงี้
ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้เริ่มอยากเข้าไปดูแล้วพอรู้ข้อมูลเดี๋ยว แต่ว่าเขาไม่ได้แบบสามารถแบบมีตังค์แล้วเข้าได้ทันทีนะเขามีรอบๆของเขาซึ่งเราเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นว่าจะ
อ๋อเหรอ คือเขาจำกัดจำนวนคนต่อรอบเพื่อไม่ให้ประชากรข้างในหนาแน่นเกินไป
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกัน
ไป มาเด็กๆตามมาค่ะ เนี่ยคือสองคนนะคะเวลาไปเดินเที่ยวไหนจะหาถือไม้กายสิทธิ์
วาดกันไปเรื่อย
ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบบอกชื่อพันไม้ต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยที่เขาปลูกไว้น่าจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดที่ปลูกในสวนแห่งนี้นะคะซึ่งตอนนี้มันก็ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะความร่วงโรยมันก็เป็นไปตามกาลและเวลา คือเราจะสังเกตเนาะป๊าเวลาเราไปเที่ยวพระราชวังที่ไหนเนี่ยด้านหลังพระราชวังหรือด้านข้างพระราชวังจะต้องมีสวนดอกไม้สวยๆเหมือนเป็นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจที่แปรพระราชฐานของคนที่มียศตำแหน่ง
โอ้โห สวนนี่อลังการทุกที่อ่ะ ที่มันเยอะ ใช่
ในที่นั่นเนาะ สวย
เขาแบบ ไม่มีวังไหนแบบสวนเล็กๆเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าโอ้โหเดินดีนะเมื่อย
โอ้ยมีกระรอกด้วยมีกระรอก
ไหนๆก็ลอง
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าช่วงนี้นะเสียงจะเริ่มแหบลงเรื่อยๆทุกวัน <laughs> ขออภัย
โอ้ตรงนี้ค่ะเป็นอะไรครับหม่าม้าค่ะ
เป็นอุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้ค่ะสวยมาก
มีความเป็นห้อยๆ
เออ อืมใช่ เออทำไมมันพันธุ์เดียวกันทำไมไม่พร้อมกันอ่ะ <laughs> เออสวยมากเลย นี่แล้วด้านข้างก็จะเป็นสวนเนาะ นี่มีน้องหมามาเดินเล่นนะ สวนกุหลาบเหรอ อ้าวแล้วไม่เห็นมีนักเรียนเลยอ่ะสวนกุหลาบ ฮะ
ไม่ได้สวนกุหลาบเมืองไทย
<laughs> อ๋อ <laughs> นี่สวยสวย รูปปั้นเขานะฮะเด็กเล่นเล่นหัวสิงโตอ่ะ
ไม่เกรงใจเลยอะ
ไม่มีความเกรงใจความเป็นสิงโตเลย เดินขึ้นมานะคะ ทำหอบเล็กๆนะฮะ นี่เพื่อมาชมความงามของปราสาทพระราชวังนี้กันนะคะ ซึ่ง โอ้ยสวนนี่ มันจะ ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงจาก center ดูซิว่ามันจะสวยไหม นี่ฮะโอ้ เป็นความ เขาเรียกอะไรพื้นที่เหลือของเศรษฐีเขา <laughs> ต้องสร้างให้มันสวนใหญ่ๆแต่ว่าก็สวยดีเหมือนกัน
เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวพาไปเดินเล่นในเมืองบ้าง ราคาตอนนี้เราเข้ามาในเมืองแล้วนะ
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานโอบริดจ์นะ
สะพานเก่านั่นเองก็คล้ายๆที่ปรากเหมือนกันนะคะ
ใช่แต่สะพานจะแคบกว่านะแทนว่า คนแบบ
1,800,000เหมือนกัน <laughs> สิ่งที่เหมือนกันคือคน
แต่ว่ายังไม่แน่นเท่าปาร์คไง
<laughs> นี่สะพานก็สวยมาก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำไปนะคะหม่าม้า
ตรงนู้นจะ
จะเป็นป้อมอ่ะ เป็นป้อมทางการทหารนะฮะแต่ก่อนเนี่ย
แต่ว่าเขาเรียกไงจุด ที่ตั้งดีเนาะ
ยุทธศาสตร์ค่ะ นี่
มองเห็นแบบทั่ว
สวยดีเหมือนกันมีห้องน้ำแม่น้ำสวยค่ะ
ร้านนี้วิวดีมาก คนเขามาแบบ
อ๋อนั่งกินกันตรงนี้อ่ะ
ตั้งโต๊ะสั่งไวน์ถือไวน์มากินฝั่งตรงข้ามนี้เลยแล้วก็มีแบบวิวตั้ง
อ๋อ แต่ป้าไม่เอาอะค่ะมันร้อน <laughs> หันหลังจากสะพานไปนะคะก็จะเป็น ใจกลางเมืองของเขาซึ่งเดี๋ยว เราอาจจะ หาอะไรกินแถวนี้นะคะหม่าม้าค่ะ
อืม
McDonalds เหรอคะ เอาขาหมูเยอรมันไหมคะ
พอแล้วค่ะ
ไม่เอาค่ะฮะ
วันเลย
ทุกวันเลยเหรอคะเอาอะไรดีคะเอา McDonalds เลยคะเบื่อเบื่อทุกอย่างขอกินแม็กแล้วกัน
ขอกิน McDonalds
ไปดูซิว่ามีไหม มาม้าขาเขาตากแดดกันเขาไม่ร้อนเหรอคะ ฮะ
เราร้อน
นี่แต่บรรยากาศตอนตรงนี้ก็คือวันนี้อากาศดีมากนี่เห็นไหม
ดีแบบร้อนเลยอ่ะสลัดเสื้อ
โอ้นี่อยู่ตรงใจกลางเลยนะฮะโอ้นี่มีหอนาฬิกาค่ะ
ไปกิน McDonalds กันหิวแล้ว
ฮะ นี่จะกิน McDonalds อย่างเดียว อ่ะแต่วันนี้ป้าก็เบื่อเงี้ยแหละ
คือ
กินอะไรมาโดนมาเยอะแล้ว
ใช่เข้าหรอก
กินง่ายๆมั้ง อ่ะเข้าหลอดไหนฮะตรงไหน
เข้ารูนี้
รูนี้เหรอนี่มีรถไฟวิ่งด้วยนะ ไม่ใช่รถไฟหรอกเขาก็ทำเหมือนเป็น ได้บรรยากาศรถชมเมืองนี่รถชมเมืองนี่ดูรถชมเมือง นั่งไปมันก็ฟินดีเหมือนกันนะเนี่ยรถชมเมืองเนี่ย เฮ้ยมีรถแทม ขับมาชนกันเลย เดินมาอีกหน่อยนะ อันนี้เขาชื่อว่าเป็นโบสถ์มาเรียแชปเพลอ่ะ ซึ่งสวยงามนะฮะสถาปัตยกรรม แปลกตาดีใช้ได้เลย แล้วก็มีลานอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ
นี่กำลังหา McDonalds
ไม่ดู
<laughs> หิวข้าว
ไม่ได้ตั้งใจมาเดินมาดูโบสถ์นะมาบังเอิญพอดี
คือกินอย่างอื่นจนแบบเซ็งมากไปหมดแล้วอ่ะเลย ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้เลยกิน McDonalds แทนแล้วกันไม้แปลกนะที่เยอรมันอ่ะเขาจะมี ตลาดผลไม้อยู่ใจกลางจัตุรัสเมือง นะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นตลาดผลไม้
เขามีลูกพลับไหมอ่ะอยากกินลูกพลับจังเลย
อยู่ใจกลางเมืองเลย
มีลูกพลับไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะเท่าที่ดู เนี่ย เจอยังเกต เจอแล้ว นู่นค่ะ McDonalds ใครเห็นบ้างสี
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นมากเลยจะได้กิน
เหลืองเหลือง
McDonalds เลย บ้านนี่เบื่ออาหารเยอรมัน
เบื่อ
แต่ชอบอากาศที่นี่
ใช่คือเรามาโชคดีด้วยเนาะ แดดเปรี้ยงปร้างมาก
แต่จริงๆคนเยอรมันเป็นคนน่ารักนะฮะ
ใช่
แต่ว่า
แต่หน้าเขาจะดูดุดุนิดหน่อย
มองไปทั้งเมืองเนี่ยฮะ มาดามแอนสวยสุดค่ะ
อ้าวถ้างั้นมาไม่สวยเหรอ
ดูเขินค่ะเขินนี่ หน้าตาเขิน
หิวจะกินหัวคนได้แล้วน่ะ
อะไรแค่ชมว่าสวยแค่นี้ต้องกินหัวคนเลยเหรอ เนี่ยพอเขินแล้วจะดุ ดูต่อไป อยากกินต้องได้กินเนี่ยมานี่มีอะไรบ้างเปิดดูทีละกล่องเลย
อันนี้ chicken box
มื้อนี้ 24 ยูโรเลยนะฮะแปลเป็นไทยนี่คือ800กว่าบาทนะฮะ900 บาทแพงทีเดียวนี่เฟรนช์ฟรายไม่เหมือนชาวบ้านแล้วนะฮะเนี่ย
อร่อยนะ
นี่อาชิมนี่เป็นแบบเหมือน
อันนี้ chicken box จะมี
คล้ายๆเลไม่ใช่เขาเรียกไงเอามาสานน่ะอร่อยไหม
เป็นมันฝรั่งแท้นะ อันนี้มี chicken wing 5 ชิ้นแล้วก็มีนักเก็ตกี่ชิ้นไม่รู้
เฮ้ยนักเก็ตสำหรับเด็กๆ9ชิ้น
ส่วนของป๊าป๊านี่ค่ะ
เบอร์เกอร์ค่ะเบอร์เกอร์เนื้อ ชิ้นใหญ่บึ้ม
สเต็กเบอร์เกอร์
อ่ะกินดีกว่า เล่นกันสนุกเลยอะ เอาลูกโป่ง McDonalds มาเล่นกัน ปาดมาตรงกลาง <laughs> โอ้ย นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนี้ค่ะ Dean and David นี่เพราะว่าจริงๆแล้ว หิวน้ำอยากกินน้ำอันนี้ เขาบอกว่า drink your vitamin drink your vitamin นี่เองนะก็เป็นพวกน้ำสกัดเย็น กับน้ำปั่น ซึ่งมาดามแอนซื้ออยู่ได้ยังอ่ะ
อ๋อเขาทำ
ฮะ รอทำได้เล่นไปเล่นมามีคนมาเล่นด้วยแล้ว อันนี้ใช่ที่คนที่ป๊าป๊าให้ลูกโป่งไปป่ะอ๋อ <laughs> ตีกันใหญ่
เฮ้ยเกสระวัง
อ่ะทีนี้ผู้ใหญ่ก็กินน้ำค่ะนี่น้ำอะไรครับหมาม่าค่ะ
เป็นน้ำสกัดเย็นชื่อ Refresher นะคะ
น้ำสกัดเย็นเนี่ย
จะมี ส้ม มีสับปะรด มีแครอท แล้วก็มีบีทรูท
<laughs> อร่อยไหมอ่ะแต่แพงมากเลยนะเนี่ย อันหนึ่ง เกือบ200อ่ะ
แก้วนี้180 บาทแต่ว่าเมืองไทยก็ประมาณ
เมื่อกี้เด็กคนนี้นะ ร้องไห้อยู่ในรถเข็น ป้าเจอป้าก็เลยให้ลูกโป่งเข้าไป <laughs> จุดร้องไห้เลย
มาโยนตาม
อันนี้มันมาเล่นกับพี่กันละ <laughs> และนี่ก็เป็นเมือง Wurzburg ของพวกเรานะฮะจริงๆที่เที่ยวก็มีอีกเยอะแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เบื่อๆแล้วอะหลายโดนหลายโบสถ์แล้วคลิปเนี้ย ก็เลยเอานั่งเล่นชิลๆดีกว่า เนาะ ก็ติดตามคลิปในเมืองต่อไปได้นะคะ กับประเทศเยอรมันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้เราจะออกจากแคว้นบาวาเรียแล้วขึ้นเหนือ
ไปที่ไปไหน
น่าจะเป็นเมือง อ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวบอกอีกทีนะ
โอเค
<laughs> อ่านไม่ออกไม่แน่ใจออกเสียงยังไง
ติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไป
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย